สวัสดีค่ะ วันนี้จะมานำเสนอกรณีศึกษางานวิจัยที่เกี่ยวข้องกับการจัดการสินค้าคงคลังนะคะ หัวข้อวิจัยที่เลือก การเพิ่มประสิทธิภาพสินค้าคงคลังของบริษัทชิ้นส่วนรถยนต์ค่ะ ที่มาและความสำคัญของปัญหานะคะ สินค้าคงคลังเป็นสิ่งที่สำคัญที่ควรเอาใจใส่อย่างใกล้ชิด ปัญหาที่เกิดขึ้นในการตรวจนับ ความไม่แม่นยำของสต็อก จะส่งผลกระทบต่อการผลิต สินค้าคงคลังจริงไม่ตรงกับระบบ ทำให้สินค้าขาดมือ การที่มีสินค้าไม่เพียงพอที่จะขายให้แก่ลูกค้าเนี่ยย่อมส่งผลเสียต่อธุรกิจ หรือสินค้าเกินระบบ ส่งผลให้พื้นที่ไม่เพียงพอต่อการจัดเก็บสินค้าและวัตถุดิบ ทำให้บริษัทต้องแบกรับต้นทุนของสินค้าคงคลังที่มากขึ้น ดังนั้นการจัดการระบบสินค้าคงคลังจึงมีบทบาทสำคัญในการทำให้ลูกค้าพึงพอใจ โดยเฉพาะการจัดการคลังสินค้า ซึ่งเป็นกิจกรรมสนับสนุนที่ทำให้การรับสินค้า การจัดจ่ายสินค้า และการจัดส่งสินค้ามีประสิทธิภาพ เพราะการจัดการคลังสินค้าที่ดีจะทำให้ประหยัดเวลาและค่าใช้จ่ายในการดำเนินงาน ปัจจุบันบริษัทกรณีศึกษาเป็นบริษัทผลิตชิ้นส่วนรถยนต์และอุปกรณ์ประดับยนต์ ซึ่งมีการจัดส่งลูกค้าแบบ milk run และระบบเติมเต็มเพื่อจัดส่งแบบ sequence ซึ่งความต้องการสินค้าเนี่ยไม่สม่ำเสมอ เพื่อไม่ให้เกิดความล่าช้ารวมทั้งการสนับสนุนการผลิตแบบทันเวลาพอดี ดังนั้นทางบริษัทจึงต้องมีการบริหารคลังสินค้า และระบบควบคุมสินค้าคงคลังที่ดี เพื่อให้สามารถตอบสนองความต้องการของลูกค้า การดำเนินงานก่อนการปรับปรุงนะคะ มาที่รูปซ้ายค่ะ รูปแบบการจัดพื้นที่แบบเดิม ไม่มีการตรวจสอบ location ก่อนการจัดเก็บ เนื่องจากไม่มีการระบุ location และไม่มีใบตรวจรับชิ้นส่วน ทุกครั้งก่อนการจัดเก็บจะมีการสำรวจหาที่จัดเก็บ ทำให้เสียเวลาในการดำเนินงานมาก สาม นำชิ้นส่วนวางบริเวณที่ว่าง ทำให้มีการผิดพลาดในการนับสินค้าคงคลัง และมีความล่าช้าในการหาชิ้นส่วน สี่ ไม่มีการทำแผนการตรวจนับสินค้าคงคลัง ห้า ไม่มีการตรวจสอบหาสาเหตุและหาทางป้องกัน หก ไม่มีการตรวจสอบรายละเอียดใบเบิกและจำนวนที่เบิก เจ็ด ไม่มีการหยิบชิ้นส่วนตามวันที่รับเข้า หรือ ไฟโฟ แปด ไม่มีการตรวจสอบความถูกต้องหลังจากการจัดเตรียมชิ้นส่วนตามใบเบิก ต่อมานะคะ รูปทางด้านขวาเป็นกระบวนการเบิกจ่ายชิ้นส่วนก่อนการปรับปรุงค่ะ จากรูปนะคะ ยังไม่มีการนำการแบ่งประเภทของสินค้าคงคลังด้วยระบบ เอ บี ซี หรือ เอ บี ซี Analysis มาใช้ ทำให้เวลาในการหยิบสินค้าค่อนข้างนาน ต่อมานะคะ สาเหตุของปัญหาค่ะ ในการจัดการคลังสินค้าของบริษัทแห่งนี้นะคะ สาเหตุหลักๆนะคะ ที่สังเกตได้จาก Mind Map นี้ก็คือ ระบบการจัดเก็บไม่มีประสิทธิภาพ และระบบการควบคุมสินค้าคงคลังไม่มีประสิทธิภาพค่ะ ส่งผลให้ขั้นตอนการปฏิบัติงานนะไม่ชัดเจน ทำให้พนักงานไม่ทราบตำแหน่งที่จัดเก็บชิ้นส่วน พนักงานคลังสินค้าปฏิบัติงานไม่มีประสิทธิภาพ ซึ่งทำให้เกิดปัญหา สาม ปัญหาหลักๆ ดังนี้ค่ะ หนึ่ง ไม่สามารถหยิบสินค้าตามระบบ ไฟโฟ ได้ สอง ใช้เวลานานในการหยิบสินค้า สาม ข้อมูลสินค้าคงคลังในระบบไม่ตรงกับยอดตรวจนับจริง แนวทางในการแก้ไขและปรับปรุงนะคะ หนึ่ง แนวทางการจัดกลุ่มความสำคัญของสินค้าคงคลัง เอ บี ซี Analysis ค่ะ กลุ่ม A นะคะ ควบคุมอย่างเข้มงวดมากด้วยการลงบันทึกทุกครั้งที่มีการรับจ่ายค่ะ มีการตรวจนับจำนวนจริงเพื่อเปรียบเทียบกับจำนวนในระบบอยู่บ่อยๆ การควบคุมจึงควรใช้ระบบวัสดุคงคลังอย่างต่อเนื่อง และต้องเก็บของไว้ในที่ปลอดภัย กลุ่ม B นะคะ ควบคุมอย่างเข้มงวดปานกลางด้วยการลงบันทึกคุมยอดบันทึกเสมอเช่นเดียวกับ A ค่ะ มีการเบิกจ่ายอย่างเป็นระบบเพื่อป้องกันการสูญหาย การตรวจนับจำนวนจริงก็ทำเช่นเดียวกับ A แต่ความถี่อาจจะน้อยกว่า และการควบคุม B ควรใช้ระบบวัสดุคงคลังอย่างต่อเนื่องเช่นเดียวกับ A เหมือนกันค่ะ กลุ่ม C นะคะ ไม่มีการจดบันทึกหรือมีก็เพียงเล็กน้อย วัสดุคงคลังประเภทนี้เนี่ยจะวางให้หยิบใช้ได้ตามสะดวก เนื่องจากเป็นของราคาถูกและปริมาณมาก ถ้าทำการควบคุมอย่างเข้มงวดจะทำให้มีค่าใช้จ่ายมาก ซึ่งไม่คุ้มกับประโยชน์ที่ได้ การตรวจนับ C จะใช้ระบบวัสดุคงคลังแบบสิ้นงวด คือเว้นสักระยะจะมาตรวจนับดูว่าขาดไปเท่าไหร่แล้วก็จะซื้อมาเติม แนวทางที่สองนะคะ แนวทางการปรับปรุงการจัดเก็บค่ะ แล้วก็แนวทางที่สาม แนวทางการปรับปรุงขั้นตอนการปฏิบัติงาน การปรับปรุงขั้นตอนปฏิบัติงานให้สอดคล้องกับระบบที่ปรับปรุงค่ะ มีรายละเอียดการดำเนินการปรับปรุงในส่วนดังนี้ ส่วนที่หนึ่งนะคะ การรับวัตถุดิบและชิ้นส่วน ส่วนที่สอง ส่วนของการจัดเก็บ สาม การเบิกจ่ายวัตถุดิบและชิ้นส่วน และส่วนที่สี่ การตรวจสอบสินค้าคงคลังค่ะ การดำเนินงานหลังการแก้ไขและปรับปรุงนะคะ มีการแบ่งโซนอย่างชัดเจน ทำการตรวจสอบ location ในใบ Receiving Tag ทำการเคลื่อนย้ายไป location ที่ระบุ ทำการจัดเก็บตาม location มีการนำการแบ่งประเภทของสินค้าคงคลังด้วยระบบ เอ บี ซี มาใช้ มีการทำการตรวจสอบหาสาเหตุและหาแนวทางป้องกัน ทำการตรวจสอบรายละเอียดใบเบิกและจำนวนที่เบิก หยิบชิ้นส่วนตามวันที่เข้ารับ ไฟโฟ และทำการตรวจสอบความถูกต้องอย่างสม่ำเสมอค่ะ ผลที่ได้จากการแก้ไขและปรับปรุงนะคะ ส่งผลให้ลดเวลาในกระบวนการหยิบสินค้า ทำให้การหยิบสินค้ารวดเร็วขึ้น โดยลดเวลาลงเฉลี่ย หก นาทีต่อ หนึ่ง ใบเบิกสินค้า สอง ใบเบิกหลังการปรับปรุงจะเพิ่ม location ที่เก็บชิ้นส่วน ทำให้พนักงานคลังสินค้าสามารถหยิบชิ้นส่วนได้ตาม location ที่ระบุไว้ในใบเบิก ทำให้ลดเวลาในการหาชิ้นส่วนได้ไวขึ้นค่ะ และจากตารางด้านล่างนะคะ อัตราส่วนความผิดพลาดในการตรวจนับสินค้าคงคลัง ลดลงถึง ยี่สิบแปดจุดศูนย์หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เวลาเฉลี่ยของขั้นตอนการเบิกจ่ายชิ้นส่วน ลดได้ถึง หก นาที ต้นทุนสินค้าล้าสมัยลดลง ลดลง หนึ่งจุดสามศูนย์เปอร์เซ็นต์ การส่งมอบลูกค้า Delivery Performance เพิ่มขึ้นถึง สิบเปอร์เซ็นต์ เลยค่ะ ทฤษฎีที่เกี่ยวข้องและได้นำมาใช้นะคะ ก็คือทฤษฎี เอ บี ซี Analysis หรือการแบ่งประเภทของสินค้าคงคลังด้วยระบบ เอ บี ซี ค่ะ ก็คือการควบคุมสินค้าคงคลังควรพิจารณาถึงความเหมาะสมของสินค้าคงคลังแต่ละประเภท โดยแบ่งออกเป็นประเภทที่มีความสำคัญมากและน้อยรองลงไปตามลำดับ ระบบการแบ่งประเทศประเภทของสินค้าคงคลังที่รู้จักกันทั่วไปคือระบบ เอ บี ซี Analysis ซึ่งเป็นระบบที่แบ่งประเภทความสำคัญของสินค้าคงคลัง ตามมูลค่าของสินค้าคงคลังที่หมุนเวียนในรอบปี โดยจะแบ่งสินค้าคงคลังออกเป็น สาม ประเภท คือ ประเภท เอ เป็นสินค้าคงคลังที่มีมูลค่าหมุนเวียนในรอบปีสูงที่สุด ประเภท บี มีมูลค่าปานกลาง ส่วนประเภท ซี มีมูลค่าต่ำที่สุด และเพื่อให้มีแนวทางในการจัดกลุ่มของสินค้าแต่ละประเภท ได้กำหนดแนวทางในการแบ่งประเภทของสินค้าคงคลัง ดังนี้ ประเภท เอ มีของคงคลังประมาณ ห้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์ ของรายการสินค้าคงคลังทั้งหมด แต่มีมูลค่าประมาณ เจ็ดสิบห้าถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของมูลค่าสินค้าคงคลังทั้งหมด ประเภท บี มีสินค้าคงคลังประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ ของรายการสินค้าคงคลังทั้งหมด มีมูลค่าประมาณ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของมูลค่าสินค้าคงคลังทั้งหมด ประเภท ซี คือปริมาณสินค้าคงคลังส่วนใหญ่ที่เหลือประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของรายการสินค้าคงคลังทั้งหมด แต่มีมูลค่าโดยประมาณเพียง ห้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์ ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ